ตักข้าวมาค่ะ ตักข้าวมา พร้อมจะราดข้าวแล้วค่ะ ดูสิ น่ากินมากเลย ทำง่ายๆสไตล์จูนค่ะ My own style my own recipe นะคะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ ได้เวลานางกวักจูน กวักเรียกแล้วค่ะ มากินข้าวกันเร็วๆ ตอนนี้ห้าทุ่มสิบนาทีค่ะ <laughs> eleven ten p m I'm gonna have my dinner. Steamed rice, rice vermicelli noodle. I want to eat both. ผักก็มีแค่นี้ค่ะ จูนจะมากินกับขนมจีนเนาะ กับแกงไก่ของจูนมันยังร้อนอยู่ Red Chicken Red Curry with Bamboo Shoot ค่ะ เดี๋ยวจูนขอตักก่อนเด้อค่ะเด้อ พูดน่ะ สินค้าจะเอามาขาย <laughs> ส่งของซุมื้อจ้า ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยจูน พูน อยากกินแห้ง ขอให้จูนจัดเถอะค่ะ ตับไก่ น้ำลายไหล My homemade food, my own recipe <laughs> อย่างที่บอกเนาะค่ะเนาะ กินจูนเฮ็ดสูตรเจ้าของเด้อค่ะเด้อ อย่าเข้ามาคอมเมนต์เด้อค่ะว่าจูนเฮ็ดไปทั่วไปทีป อยากกินหยังจูนก็เฮ็ดตามสไตล์จูนเนาะค่ะเนาะ จูนขอเว้าไว้ตรงนี้ค่ะ อันนี้ขนมจีน ขนมจีนแห้งเวียดนาม ตีนไก่กี่ตีนหนึ่งสอง โอเค สี่ตีนพอแล้ววันนี้ <laughs> ไม่เอาหลายตีนค่ะ เอาแค่นี้พอ แต่แนวอยากกินก็จัดมันไปโลดค่ะ คำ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  พูดนะ <laughs> เอฟเฟกต์มาแล้ว เอฟเฟกต์ เพราะนี่เอาเข้าปากแล้ว เอฟเฟกต์จุนละ สุดยอดแล้ว โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แทนแทนแทน ทำ enjoy ค่ะ Today I'm eat so much. มา เฮ็ดไปโลดเนาะค่ะ แนวใดที่เฮากินแซ่บกินนัว เฮาบ่ได้เฮ็ดขายแหมค่ะ คัน คันเฮ็ดขายร้านอาหารมันก็ต้องใส่กะทิเนาะค่ะเนาะ Come enjoy my dinner ค่ะ เมื่อละครเสร็จ อืม เลือดไก่ ถูกถูก Chicken blood สามก้อนยี่สิบบาท จูนสิมัก บอกตลอดนะจ๊ะว่า จูนเฮ็ดในแบบของจูนค่ะ <coughs> กินพริกขึ้น <coughs> ขอโทษค่ะ ส่งของทุกวันนะคะ ไม่ฟังครับถามว่าน้ำปูยังมีบอนี่จ้าน้ำปู ห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะคะส่งสองขึ้นไป ขนมจีนแห้งเวียดนามค่ะร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง สี่ร้อยสี่ สี่ร้อยห้าสิบสี่กรัม หนึ่งสองสาม ได้กินเยอะอยู่ค่ะหมายถึงว่าถ้าคนอยากจะลองนะคะ ถ้าอยากจะไปหาซื้อไปหาซื้อที่ห้างได้เลยค่ะ ที่ห้างเจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ ของยี่ห้อนี้นะ เอ่อ Three Lady Band ค่ะเวียดนามมิส Rice vermicelli noodle จูนมาเอามาขายเพราะว่า จูนอยากจะถามทุกคนว่าใครอยากจะลองไหม สำหรับคนที่เขาไม่ได้ออกไปข้างนอกหรือว่าบ้านอยู่ไกลห้าง จูนขอรวมส่งร้อยห้าสิบบาทมันก็ไม่ได้อะไรนะคะ อืมจริงๆนะ นิดๆหน่อยๆมันเป็นก็คือ เราต้องไปส่งแล้วค่ากล่องค่าอะไรเนาะ เจ็ดสิบเก้าบาท แต่ถ้าคุณมาซื้อเองคุณไม่ได้เสียแค่นี้นี่คุณต้องซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรเอาที่สะดวกค่ะ จะถามเด้อฝรั่ง <laughs> แต่จูนอยากให้ แฟนคลับจูนที่บอกว่าอยากจะลองชิมบ้างอะค่ะไลน์มาหาจูนนะคะเนี่ย ไลน์มาเลยค่ะ เอาใส่กระปุกเงี้ยแหละมันจะได้กรอบๆกระปุกเบาค่ะเป็นกระปุกพลาสติกอย่างหนาเบา เพียเอ็กแพน ค่าส่งเวลาจูนบอกไป กับกับเวลาบิลมันออกมาทำไมไม่ตรงกัน จูนจะบอกให้นะคะ มันเป็นการประมาณแล้วค่าส่งที่เวลาออกมาเนี่ย มันเขาไม่ได้รวมกล่องเขาไม่รวมค่า packing ที่จูนเสียไปบางครั้งจูนก็ต้องเข้าตัวสิบบาทเนี่ยจูนก็ไม่ว่าอะไร แต่บางครั้ง ผู้ซื้อ จะรู้สึกว่าทำไมชาร์จฉันเกินทั้งๆที่ ที่ไปรษณีย์เขาจ่ายแค่นี้อ้าวทำไมลืมคิดไปแล้วเหรอ ค่ากล่อง ค่า wrap ค่าห่ออีกอะค่ะ นั่นแหละจูนถึงบอกว่ามันไม่ได้แพงเกินไปที่ที่คนซื้อของออนไลน์เขาจะจ่ายให้ค่ะ คือมันกระจุ๋มกระจิ๋มอย่างเงี้ยจูนขอบอกบอกเลยค่ะสองสามบาทมัน difference นิดนิดนิดหน่อยๆคืออย่าเยอะนะคะ เพราะว่าอย่างเราทำเนี่ยเราอยากขายก็จริง แต่บางครั้งเราก็อยากให้คนซื้อออนไลน์เข้าใจจุดนี้ของเราด้วย ใครที่อยู่ระยองปลวกแดงนะคะ ไปซื้อได้ค่ะ ร้าน N Coffee ค่ะ ของน้องหนูนา อยู่ตรงอยู่ที่ปลวกแดงเป็นร้าน coffee น้องเขาสั่งไปร้อยกล่อง ไปขายตรงร้านกาแฟของเขาค่ะ เวลาขายหน้าร้าน กับออนไลน์ไม่เหมือนกันนะคะ หน้าร้านอาจจะถูกกว่าที่ขายกับออนไลน์ เพราะว่าออนไลน์คุณต้องมาเสียค่าส่งด้วยเนาะ เพราะว่าคือคุณไปซื้อที่ร้านคุณต้องไปเสียค่ารถหรือว่าค่าน้ำมันของคุณก็แล้วแต่ที่ไปอะค่ะ <laughs> แต่สำหรับจูนจูนชอบที่จะซื้อออนไลน์อยู่กับบ้าน จูนว่ามันสะดวก แต่ถ้าคุณมีธุระไปห้างโอเค คุณเดินไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตได้เลยค่ะ แต่กรณีนี้สำหรับคนที่เขาอยู่ไกล ไม่มีนัดส่งของนะคะ ไม่มีนัดส่งของค่ะ ออนไลน์อย่างเดียวค่ะ คืออย่างขนมจีนอย่างเงี้ยจะให้จูนไปส่งเหรอคะ ไม่มีค่ะ ไม่มี สะดวกทั้งสองฝ่ายค่ะ Sorry, I'm talking about my product that I sell. <laughs> I'm sorry for my foreigner fan. That's everybody. Thank you so much that you asked me. Or you guys want to try my product. I'm sorry that's I still don't have agent overseas. But if you want to buy, I ship worldwide. I ship worldwide. But you have to pay for your your own um, delivery fee. But you have to order a lotนะ because the delivery is very high, but my product is two U S D only. <laughs> จุนจุนบอกแฟนคลับ คนต่างชาติเพิ่นถามมาหลายคนเพิ่นอยากค่ะ แต่ว่าค่าส่งมันแพง คันซื้อไปแล้วมันสิบ่คุ้มค่ะ คันซื้อน้อยมันบ่คุ้ม คนต่างชาติบอกว่า เข้าใจเฮ็ดเพราะว่า หมักพริกก็มีสรรพคุณ Sesame seed แม่นบ่ค่ะ งาก็มีสรรพคุณดี อยู่ไต้หวันเพิ่นก็อยากลอง อยู่อินเดียก็อยากลอง จูนก็บอกอยู่ว่าสั่งได้ แต่ว่าเธอต้องเสียค่าส่งเอง อืม ตับไก่ค่ะ Chicken liver. <laughs> I always said level or liver. อืม ฟิล์มมันกระตุกจ้ะ ฟิล์มกระตุก จูนดีใจดีใจจ้าจูนเฮ็ดวิดีโอแล้วก็มีคนฮักจูน มีคนสนับสนุนจูน อืม จูนรู้สึกภูมิใจตรงที่ว่า ถึงสิเป็นออนไลน์แต่ว่ามันก็มีผสมหมดเนาะจ้ะแต่ว่าจูนโชคดีจูนพ้อแต่คนดีๆ จูนเลือกที่จะปฏิสัมพันธ์กับคนดีมากกว่าค่ะ จูนรู้สึกดีว่าจูนเฮ็ด YouTube แล้วมันดีตรงที่ว่าโอเคอย่างจูนลงทุนเฮ็ดแบบนี้บ่จ้ะเนี่ยแฟนคลับเพิ่นก็ซอยซื้อแหมค่ะหมายถึงว่าเพิ่นฮักในตัวของเราแล้วเพิ่นก็ซอยเราซื้อแล้วก็มีหลายคนเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมักว่าเราขยันเฮ็ดงานจั่งซี้แหมจ้ะจูนรู้สึกดีเมื่อวานก่อนโทรกับแม่อีแม่ว่าเอาเอาขอให้เจริญรุ่งเรือง <laughs> ขอให้ขายดีๆแม่จูนบอกจูนดิ้นรนมาหลายดิ้นรนมาแบบสุดๆน่ะแต่บ่ค่อยน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาเจ้าของค่ะแฟนจูนไปโปแลนด์ส่งเมสเซจบอกว่าอยู่เล่าแล้วจูนบ่เคยน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาเจ้าของตอนสมัยเด็กน้อยจูนจำได้เลยจ้ะจูนอยากได้หยังจูนต้องเฮ็ดเองเด้จูนอยากได้เกิบสมัยเด็กน้อยเนาะค่ะรองเท้าแตะอะใส่อีกีบแต่ว่าจูนอยากได้อีสุบจูนก็ไปโยกน้ำบาดาลสิบหกตุงแม่จ้ะนั่นแหละแต่ก่อนน่ะค่ะเที่ยวละห้าบาทน่ะเมื่อยแต่จูนก็ทนเอาเมื่อยจำได้เลยสมัยก่อนพ่อใหญ่เลาบอกทนเอาอีหล่าลำบากตอนเด็กน้อยเดี๋ยวมันก็สบายตอนใหญ่ <laughs> สบายอยู่ดอกแต่ว่าจูนเป็นคนมักความลำบาก <laughs> เป็น Madame ตั้งอายุยี่สิบสี่พู้นเด้จ้าจูน หมู่พวกเอิ้น Madame Madame ไปเรียนหนังสือ Madame Madame หั้นแหล้ว แต่จูนมักสิเฮ็ดแหมจ้ะ จูนเป็นคนมักสิเฮ็ด มันเฮ็ดให้ชีวิตมีคุณค่าดีค่ะ จูนมัก หมดไปหนึ่งจาน อย่างที่จูนเว้าค่ะ <laughs> เราสิได้เถียงแฟนเราได้ ว่าเราก็ทำมาหากินคือกัน แฟนจูนบอกเลยว่าจ้า ว่าเลามักตรงนี้ล่ะ มักว่าจูนมักเฮ็ดแหมจ้ะ ขนมจีนมันเส้นหักแล้วค่ะ หลายมื้อแล้ว จูนแช่ตู้เย็นหลายมื้อ แต่ก็ไม่ทิ้งค่ะ แซ่บอีหลี ลองไปเฮ็ดแบบจูนเด้อจ้าเด้อ การทำอาหารไม่มีสูตรตายตัวเนาะ ไม่มีสูตรของใครของมัน <laughs> ไม่ชอบอะไรเราก็ตัดอันนั้นออกไปค่ะ ก็อร่อยอยู่ดี สะใจเลยบัดทีนี้ ใช้นิดใช้ กุ้ยช่ายเหลือส่ำนี้ค่ะ อืม เลือด หั่นตอนใหญ่ๆไปโลด จุนสร้างล็อตนี่มาสามร้อยกระปุกเนาะค่ะเดี๋ยวล็อตหน้าเพิ่นสิส่งตามให้อีกห้าร้อยกระปุก ตอนนี้เหลือร้อยกว่าค่ะ เนี่ยอยู่อยู่อยู่ตรงนี้ร้อยหนึ่งเด้อค่ะอยู่ในลังอีกประมาณสี่สิบค่ะ อยากลองต้องลองนะคะ มันก็ต้องมีบ้างอะเนาะ เราก็ต้องใช้พื้นที่เราอะค่ะในการทำมาหากิน มันเป็นเรื่องปกติค่ะ คนสนับสนุนก็มีคนแอนตี้ก็มีตรงที่ว่าทำไมต้องมาขายของ จุนบอกหลายครั้งแล้วว่าจูนไม่ใช่คลิปกินโชว์ เนาะ จูนเคยพูดอยู่ค่ะตั้งแต่แรกๆแล้ว เป็นคลิป กินแล้วพูดคุยกันค่ะ หน่อไม้ตรงนี้ แข็งหน่อย แขนตีนไก่ก่อนจ้ะ ตีนไก่กับเปื่อยค่ะ <laughs> บาท่า ตีนไก่บ้านเฮามันตีนน้อยค่ะ อยู่เมืองนอกตีนบักใหญ่โคโลเคเลเลย มันเลยเมืองเป็นตาแซ่บจ้ะ ในเวลาสิลาแล้วจ้ะ Time to say bye ยี่สิบสองนาที ต้องจัดให้หมด จูนอยากกินเมนูห่อๆเหรอจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าจัดห่อๆเนาะห่อหมู บ๊ายบายค่ะ พ้อกันคลิปใหม่เนาะค่ะเนาะ ไปแล้วจ้าไปแล้ว